ผมเรียนอย่างนี้ครับทำไมถึงมันถูกยกขึ้นมา จัดชั้นว่าเป็น variant of concern ตัวใหม่ แล้วทำไมพวกเราหรือนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ห่วง ก็เพราะว่ามันมีการกลายพันธุ์เนี่ยในหลายตำแหน่งนะครับ ทั้งตัวมันเนี่ยนะครับปกติไวรัส โควิด สิบเก้า เนี่ย มี มีตำแหน่งจีนเนี่ยประมาณ สามหมื่น ตำแหน่งนะครับ มันกลายพันธุ์ไป ห้าสิบ กว่าตำแหน่ง และที่สำคัญคือ สามสิบสอง ตำแหน่งเนี่ยอยู่บนสไปค์โปรตีนนะคือคือส่วนที่สำคัญโปรตีนหนามที่จะ มาจับกับเซลล์มนุษย์แล้วก็เข้าไปทำอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นมันกลายพันธุ์ สามสิบสอง แห่ง จะเปรียบเทียบง่ายๆเทียบตอนเดลต้ากลายพันธุ์ที่ที่สไปค์โปรตีนเนี่ยกลายพันธุ์แค่เก้าตำแหน่งนะอันนี้ สามสิบสอง ตำแหน่งมันก็เลยหลากหลายมาก ก็มีบางอันที่ต้องจับตากันต่อไปว่าตกลงไอ้ตำแหน่งเหล่านั้นที่มันกลายพันธุ์เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับ มันจะแล้วก็เราก็จากข้อสันนิษฐานอันนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ เป็นข้อสันนิษฐานจากตำแหน่งของการกลายพันธุ์เฉยๆ ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยก็คือหมายว่ามันมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชอะไรจริงๆต่อการระบาดการ ติดเชื้อการอะไรของยังมีข้อมูลไม่มากพอนะครับ ก็คงต้องต้องเฝ้าดูต่อไป แต่นี้ใช้การสันนิษฐานจากข้อมูลจากแลบจากตำแหน่งที่กลายพันธุ์ ก็พบว่าบางส่วนเนี่ยมันน่าจะเพิ่มอำนาจการแพร่เชื้อได้มากขึ้น นะครับ บางส่วนเนี่ยน่าจะหลบภูมิคุ้มกันได้พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตำแหน่งการกลายพันธุ์มันก็รวมถึงข้อมูลเบื้องต้นในบริเวณพื้นที่ที่พบเนี่ย พบว่าการตรวจเจอเชื้อเนี่ย ซี ที จะค่อนข้างต่ำนะครับ นั่นหมายความว่าเชื้อจะค่อนข้างเข้มข้นในแต่ละรายที่ตรวจพบนะครับ ไม่ได้หายากหาเย็นเลยพวกนี้ถ้าใครป่วยแล้วก็มีเจ้าตัวนี้ positive เนี่ยก็จะหาได้ง่ายๆก็คือเชื้อมันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็สะท้อนว่ามันอาจจะมีการ แพร่หรือติดเชื้อได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับ ทีนี้อย่างนี้ครับในบ้านเราเนี่ยเราก็สถานการณ์ล่าสุดที่เราเฝ้าระวังมาเราตรวจทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละ สี่ห้าร้อย ตัวอย่างเนี่ยนะครับที่มีเกณฑ์ในการตรวจเนี่ยเราก็ยังพบว่าบ้านเรายังเป็น เดลต้าเป็นส่วนใหญ่อยู่ดีนะครับ แล้วก็มีอัลฟากับกับบีต้าเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เคยนำเสนอทางพี่น้องสื่อมวลชนหลายครั้งนะครับ แล้วเราก็ส่งไปที่ จี เซด ขณะนี้ขอความร่วมมือ ดับเบิลยู เอช โอ ขอความร่วมมือให้ทุกประเทศในโลกเนี่ยช่วยกันตรวจเพื่อจะหาว่ามันไปถึงไหนยังไงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ช่วยกันตรวจเจ้าตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะรายงานว่ามันมันแพร่กระจายไปแค่ไหนนะครับ อย่างเท่าที่ทราบข้อมูลขณะนี้ในอเมริกาก็ยังไม่มีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ